สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา ให้ เพื่อนๆรู้จักเสือพรานนะครับ กล้วยเสือพรานนะครับ เป็นกล้วยที่ เอ่อใบสวยนะครับ ได้รับ ความนิยมจากเพื่อนๆที่สนใจเลี้ยงกล้วยนะครับ กล้วยสวยงามนะครับ ราคาเขาไม่แรงนะครับ ราคาเขา เพราะว่าเขาไม่ได้ด่างขาว เขาจะ เอ่อเป็นเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่เส้นสีแดงแบบนี้ นะครับ ราคาไม่แรง นะครับ พอจับพอจองได้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มสนใจนะครับ กับกล้วย เอ่อสวยงามหรือกล้วยด่างนะครับ สายพันธุ์นี้เรียกว่ากล้วยเสือพรานนะครับ กล้วยเสือพราน นะครับ ตอนนี้ก็ของผมมีอยู่ หนึ่งต้นนะครับ หน่อหน่อดกมากหน่อดกมาก ป้ายสีขาวๆนี่คือจองนะครับ จองเพื่อนๆจองกันไว้หมดแล้ว นะครับ ถ้าใคร อยากลองเลี้ยงอยากสนใจนะครับ ไม่แพงผม นี่เพื่อนๆเขาได้ไปหน่อละแปดร้อยครับ หน่อละแปดร้อยมีเพื่อนๆบางคนว่ามันดียังไง เรื่องความดี เรื่องดีนี่ผมไม่แน่ใจแล้วครับ ถ้าชอบแล้วอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ มันสวยมันมันเลี้ยงมันเอ่อสามารถ เลี้ยง ชอบแล้วก็คืน คืนกำไรหรือว่าคืนดอกเบี้ยให้เราได้นะครับสามเดือนก็มีหน่อแล้วครับ ถ้าเลี้ยงเขาดีๆ ผมเลี้ยงเขาสูตรเหมือนสวนกล้วยทั่วไปครับ ก็หน่อเขาก็จะเยอะนิดนึงที่นับได้คือแปดนะครับ แปด แปด เก้า เก้าหน่อครับ ตอนนี้สำหรับเสือพันธุ์เอ่อต้นนี้นะครับ ต้นแม่เขา ให้หน่อได้ดกมากเลยครับ ต้องขอขอบคุณ ต้องขอบคุณแม่เสือพางมากเลย ถ้าใครสนใจ อยาก เลี้ยงอยาก เอ่อนำเขาไปปลูกนะครับ สามารถลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับผมผม ผมขายหน่ออยู่แปดร้อยค่าส่งหกสิบบาทใส่กล่องนะครับ ใส่กล่องหน่อตัดสด ถ้าอยากให้เลี้ยงเอ่อชำก่อนก็ลองบอกกันมาได้ครับ ก็ประมาณนี้ ต้นเขาจะใหญ่นะครับ ต่างจาก เอ่อกล้วยป่า กล้วยป่านะครับ ตรงที่ต้นเขาจะเขียว สูง ใบอ่อนเขาจะแดงครับ อ่าเห็นไหม สูงครับ ต้นเขาเขียว อ่าอย่างนี้นะครับสำหรับผมหลังใบแดง เนี่ยเสือพางลายเขาก็จะแบบ เป็นนี่หน่อยไม่เป็นเม็ด กระจาย จะเป็นแบบ จะเป็นแบบ อ่าเห็นเป็นเส้นๆนะครับ เสือพราน นะครับ ไม่ใช่กล้วยป่า แต่ถ้าเป็นกล้วยป่าเนี่ย ก็จะประมาณต้นละร้อย ร้อยห้าสิบได้สองต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ กล้วยป่าที่เขาขายกันอยู่แต่สำหรับของผมนะครับ เป็น เสือพราน นะครับ หน่อดกมากเลย นี่หน่อดกมากเลย ผมอินเสิร์ตให้ดูครับ นี่ นี่ แล้วกล้วยเสือพรานนะครับ แหม ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจ ก็ลองทักมาลองจองมาได้ แต่ตอนเนี้ย ผมมีอยู่เก้าผมจะเก็บไว้หนึ่งก็เหลือแปดแต่แปดเนี่ยเพื่อนจองไว้หมดแล้ว มีเจ้าของหมดแล้วครับ ถ้าสนใจก็ลองทักกันมา กล้วยชุดนี้ผมส่ง ลูกค้าขุดส่งลูกค้าประมาณปลายเมษา ก็จะต้องแข็งแรงประมาณนี้ ผมอยากได้อีกใบหนึ่งอะไรเงี้ยให้เขาใบใหญ่อีกสักใบหนึ่งผมก็ นำส่งลูกค้าแล้ว ยังไงเพื่อนๆที่สนใจก็ลองทักกันมาดูนะครับ สวยเลี้ยงง่ายลูกดกครับ และก็ที่สำคัญ ไม่แพง นะครับ อย่างฟลอริดาเนี่ยราคาเขาก็แตะ สิบเค แล้ว แดงอินโดก็ ยี่สิบเค แล้ว ก็แรงอยู่นะครับ อันนี้ แปดร้อย บาท แล้วอนาคตเขาก็มีโอกาสที่จะราคา เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าคนหรือว่าเพื่อนๆเริ่มสนใจเลี้ยงกล้วยกันมากขึ้นนะครับ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยสำหรับ เพจโคตรเดย์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิติด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรที่ สนใจพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ พูดคุยเฉยก็ได้ครับ ไม่ต้องซื้อหา เป็นเพื่อนกันไว้ ได้เลยครับ อยากมีเพื่อนร่วมพูดคุยกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วนกิติอยู่ สมุทรปราการครับ อยากเข้ามาดู อยากเข้ามาลอง เลือกดูเลือกชมก็ลองเข้ามาได้ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากที่ ชอบเหมือนเรานะครับ นี่เสือพราน ไม่แพงสำหรับผู้เริ่มเลี้ยง หรือว่าผู้เริ่มชอบเอาไปทดลองปลูกกันก่อนได้ครับ ดกมากดกมากนี่ ก้าวหน่อรอบต้นครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ